สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดงาน เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นวันหยุด ซึ่ง มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย บ้านพักเนาะค่ะ ว่าบ้านพักที่เราอยู่เนี่ย เราเฮ็ดงานฟาร์มหมูนี่บ้านพักเรานี่สิมีลักษณะแบบใด สำหรับบ้านพักที่อยู่เนาะค่ะนี่เราก็บ่ได้เสียค่าที่พัก บ่ได้เสียค่าที่พัก ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าแก๊ส ค่าน้ำมันทำความอุ่น ทุกอย่างทุกสิ่งนี่คือเราบ่ได้จ่ายเนาะค่ะ เถ้าแก่จ่ายให้ทั้งหมดเลย ทีนี้จะพาไปเบิ่งเลยเนาะค่ะว่าบ้านพักเป็นจั่งใด บริเวณตรงนี้เนาะค่ะก็คือสิเป็นบริเวณหน้าบ้าน อันนี้คือบริเวณหน้าบ้าน เราก็สิถ่ายอยู่หน้าบ้าน ซึ่งบ้านที่อยู่นี่ก็คืออยู่สองคนเนาะค่ะ อยู่สองคนผัวเมียอยู่นำกัน หลังก็สิหลังใหญ่ แต่ว่าฟาร์มนี้เฮ็ดงานนำกันอยู่สี่คน ก็สิมีคนเกาหลีคนหนึ่ง แล้วก็สิมีผู้ชายเดี่ยวคนไทยคนหนึ่ง แล้วก็สิมี คู่ผัวเมียคือคู่ของหนูเนาะค่ะ ก็คืออยู่นำกันเนี่ย เฮ็ดงานนำกันช่วยกันเนาะค่ะ แยกอยู่ไผอยู่มันส่วนตัว กินไผกินมัน เฮ็ดแนวกินไผเฮ็ดแนวกินมัน บ่ได้มากินนำกัน แต่ว่ามื้อใดเราอยากกินนำกันเราก็มากินนำกันได้ ตอนนี้ก็อยู่ข้างในห้องแล้วค่ะ ลักษณะห้องก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเตียงนอน อันนั้นคือราวตากผ้า อันก็เก็บเสื้อผ้า เขา ตรงนี้ก็สิเป็นเขา อันนี้ก็สิเป็นไฟอุ่นเนาะค่ะ เนื่องจากว่าอากาศมันหนาว แล้วก็สิมีไฟอุ่นให้เราเปิด ไฟอุ่นแล้วก็มีพื้นอุ่นเนาะ ถ้าเราบ่อยากเปลืองน้ำมันเราก็เปิดไฟเอา นี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า บริเวณครัว อยากทำอะไรก็ทำกินได้เลย แล้วก็เตาแก๊ส เตาแก๊สฟรี แก๊สฟรี อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นบ่เปิดแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามันสกปรก มันรก มันรก มันค่อนข้างรก ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไปดูส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำของเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ชักโครกนะคะ ชักโครก สะอาดสะอาดอยู่นะ เนาะ ส่วนหลุมก็มีนะคะ ส้วมหลุมก็มี ชักโครกก็มี ที่อยู่อาศัยก็สิส่ำนี้เนาะ เสื้อผ้าก็สิมีตั้งแต่เสื้อ ส่วนมากก็สิเป็นเสื้อแขนยาว เสื้อเฮ็ดงาน เสื้อผ้าเฮ็ดงาน เนาะ ถุงเท้า ถุงมือก็ตากไว้ข้างในเนาะค่ะ เพราะว่ามันอากาศหนาว ตากใกล้ๆไฟแห้งเร็ว อันนี้คือ ห้องพักของเรา อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของไอ้เครื่องทำอาหารเนาะค่ะ เรามาอยู่ต่างประเทศเราก็บ่รู้ว่า เรานี่สิมีเครื่องเฮ็ดอาหาร เครื่องปรุง มีอาหารไทยที่สิสามารถกินถูกปากเราบ่ ซึ่งบ่ต้องเป็นกังวลเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสิมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเบิดทุกอย่างคือบ้านเราเบิด ที่แตกต่างกันก็คือราคา ราคาจะค่อนข้างที่จะสูง จั่งผงชูรสเนาะค่ะ คือกัน คือกันเลยกับบ้านเรา อันนี้ก็สิประมาณ 6,000 วอน อันนี้ 6,000 วอนเนาะค่ะ ข้าวโพด ข้าวโพดก็มีกิน แต่ว่าเราก็สิกินเป็นข้าวโพดกระป๋อง ก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดหวานเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ น้ำปลาร้าก็มี ปลาร้ามีหลายรสเนาะ น้ำปลาร้า เรามักรสใดเราก็สั่งซื้อเอา มีรถไทยบริการ หรือว่าเราจะไปซื้ออยู่ร้านขายของไทยเลยก็ได้เนาะค่ะ มีทุกอย่าง รสดีน้ำปลาค่ะ ซอสพริก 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 ซอสมะเขือเทศ มีเบิดเนาะค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู น้ำปลา นมข้นก็มีเนาะค่ะ อันนี้บ่แพงเนาะ 2,500 2,500 ก็ประมาณ 60 บาท ประมาณ 60 บาท ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้บ้านเราก็มีนะจ๊ะ น้ำจิ้มสุกี้ก็มี พริกป่น มีทุกอย่าง ครกก็มีค่ะ บักหุ่งก็มี บักหุ่งก็มี บ่ต้องคิดยากว่าสิบ่ได้กินตำบักหุ่ง มีทุกอย่างนะจ๊ะ มีทุกอย่างเลยจ้ะ อันนี้คือส่วนของเครื่องปรุง ว่าเราคิดยากว่าเราสิบ่ได้กินอาหารไทย เฮ็ดอาหารไทยบ่ได้ บ่ต้องตกใจเนาะค่ะ มีทุกอย่าง ข้าวเหนียวก็มีเนาะค่ะ เราก็สิมีหวด มีหม้อนึ่ง ขายเบิดทุกอย่าง เราก็สามารถมาซื้อเฮ็ดกินได้เลยเนาะค่ะ อันนี้คือส่วนของอาหารการกิน มีทุกอย่าง อยากกินหยังก็กิน ลาบงัวก็ได้กิน ถ้าสมมุติว่าเราอยากกินลาบงัวก็ได้กินน่องงัวก็มีก้อยกุ้งก็มี มีทุกอย่างที่เป็นอาหารอีสานอาหารไทยๆมีเบิดเราสามารถเฮ็ดกินเองได้เบิด แล้วก็อันนี้คือส่วนของแนวกิน สำหรับมื้อนี้เราก็มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยในเกาหลีเนาะบ้านพักในเกาหลีว่ามีลักษณะเป็นแบบใด ซึ่งแต่ละที่ แต่ละหม้องเนี่ย ก็สิแตกต่างกันเนาะค่ะเราบ่เอาไปเปรียบเทียบกันเนาะจั่งเราอยู่ฟาร์มหมูหม้องพักเราก็คืออยู่ในฟาร์ม คือบางคนเพิ่นก็อยู่โรงงานบ้านพักเพิ่นก็เป็นอพาร์ตเมนต์จั่งซี้เนาะมันก็สิมีความแตกต่างกัน ซึ่ง บ้านพักที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือมันเป็น เราบ่ได้เสียค่าเช่าเราบ่ได้เสียค่าน้ำบ่ได้เสียค่าไฟ ค่าแก๊สค่า Wi-Fi อุปกรณ์อิหยังเพิ่นก็มีให้หม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้า ตู้เย็น เตาแก๊ส แก๊ส น้ำมัน เครื่องทำความอุ่น ทุกสิ่งทุกอย่าง แอร์เนาะค่ะ เพิ่นก็มีให้เราเบิดทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดอันใดมันเสียมันชำรุด เราบ่ได้จ่ายเงินเนาะค่ะเราบอกเพิ่นว่าเออตู้เย็นมันพังเด้อเถ้าแก่ตู้เย็นพังเด้อ เพิ่นก็สิ เปลี่ยนก็สิซ่อมให้เราเลยเนาะค่ะ นี่คือข้อดีของการมาทำงานเกาหลีเนาะข้อดีก็คือ ที่อยู่ที่อาศัยเนี่ยคือเพิ่นดูแล อีกอย่างหนึ่งเนาะอยู่ฟาร์มนี่เถ้าแก่เพิ่นก็สิดีก็คือว่า เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เถ้าแก่เพิ่นจะดูแลเนาะค่ะเพิ่นจะดูแลดีมากๆเลย อันนี้เราเว้าให้ฟังก็คือในกรณีว่า ช่วงหน้าร้อนเมื่อกี้เนาะค่ะถูกงูกัด กัดนิดเดียวเนาะค่ะงูกัด แขนไข้บวมบักใหญ่เนาะ เถ้าแก่ก็พาไปหาหมอไปนอนอยู่โรงพยาบาล3คืนเนาะค่ะ บ่ได้จ่ายเงินจักบาทเนาะเพิ่นดูแลเบิดทุกอย่างเลย พาเราไปดูแลเราอย่างดี ก็คือเพิ่นดีเนาะค่ะเถ้าแก่อยู่นี่ก็คือสรุปแล้วเพิ่นดี เฮ็ดงานจั่งซี้เพิ่นก็บ่ด่าบ่ร้ายเนาะอันนี้คือความในใจของเราที่เราเฮ็ดงานมาแล้วเรารู้สึกว่าเถ้าแก่เพิ่นน่ะดีแล้วเวลาเราเฮ็ดงานเราก็เฮ็ดให้เพิ่นก็คือเต็มที่ แล้วจั่งสมมุติว่า เพิ่นก็บ่มายุ่งมายากนำห้องพักที่อยู่อาศัยเราเพิ่นบ่มายุ่งมายากบางคนเนาะค่ะอันนี้คือเคยเจอมาแล้วเราก็ย้ายมาหลายงานหลายฟาร์มหลายอย่างแล้วเนาะ อันบ้านพักเราจั่งซี้เถ้าแก่ก็เข้ามาเบิ่งเสื้อผ้ามาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนาะอันนี้เถ้าแก่บางคนเนาะค่ะเราก็เคยเจอมาแล้ว แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็บ่มายุ่งมายามคือเพิ่นให้อิสระให้ความเป็นส่วนตัว ถ้าเราสิไปตลาดเราไปตลาด ในกรณีเราสิไปตลาดเราไปจั่งใด เถ้าแก่เพิ่นมีรถส่วนตัวเนาะค่ะ <laughs> รถที่ว่าก็คือมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยเนาะจ้ะ เราก็ระมัดระวังไปเอาก็คือว่าเราก็ เวลากินเหล้ากินหยังเราก็บ่ต้องขับรถบ่ต้องขี่รถเพราะว่าเถ้าแก่เลาบ่ให้ขี่เนาะเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมาเสียค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะสูง เนาะค่ะเสียค่าใช้จ่ายสูงอยู่บ้านนี่เนาะกฎหมายเขาเจ้าแรงเนาะกินเหล้าขับรถบ่ได้เลย เคยมีเทื่อหนึ่งเถ้าแก่กินเหล้าขับรถถูกปรับ5 ล้านเนาะค่ะ5 ล้านล้านหนึ่งก็27,000ก็คูณเข้าไปเนาะค่ะ ถูกปรับเนาะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือโบนัสเถ้าแก่ก็ให้หนักคือกันเนาะค่ะโบนัสตรุษจีนวันสำคัญของเขาเถ้าแก่ก็ให้โบนัสหลาย อันนี้คือสิ่งที่เราอยู่นำเพิ่นได้ซึ่งอยู่ฟาร์มนี้ก็อยู่มาได้ประมาณ ปีกว่าๆแล้วเนาะค่ะก็ถือว่าเพิ่นดีบ่มีปัญหาเถ้าแก่บางคนก็ มือจับหน้าจับหลังแต่อยู่นี่บ่มีเนาะค่ะ ถือว่าเพิ่นเป็นคนดี มากๆเลย มื้อนี้เราก็มา <laughs> เว้าพื้นเถ้าแก่ให้ฟังนำแล้วก็รีวิวห้องให้เบิ่งนำเนาะ ซึ่งเราก็บ่รู้ว่า เราจะเฮ็ดคลิปอิหยังผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเกี่ยวกับหมู เกี่ยวกับเฮ็ดอิหยังจั่งซี้เราที่เราเก่งอีหลีเนาะค่ะที่เก่งอีหลีแล้วเราเข้าใจ ในหมูอีหลีเราก็ถึงสิสามารถบอกได้เนาะในบางสิ่งบางอย่างเราก็บ่สามารถตอบได้เพราะว่าเราย้านเราตอบไปแล้วมันบ่ถูกต้องเนาะ เราก็สิตอบในส่วนที่เรารู้ก็คือเรารู้ส่วนมากก็สิรู้เกี่ยวกับ ห้องคลอดเตียงคลอดเนาะเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ก็สิรู้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้เก่งถึงกับขั้นว่า ผสมเป็นผสมติด100%จั่งซี้มันบ่เก่งปานนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้ผสมเองเนาะก็สิรู้เกี่ยวกับห้องคลอด เกี่ยวกับหมูน้อยหมูหยังจั่งซี้เนาะค่ะสิรู้จักดีสิเข้าใจดีเนาะค่ะ ประสบการณ์การเฮ็ดหมูก็บ่โดนเนาะค่ะแต่ว่าก็พอสิมีรู้เรื่องแหน่ นะคะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ ฝากคอมเมนต์ให้แหน่เป็นกำลังใจให้แหน่เพื่อที่สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อนี้เราก็วันหยุดเราก็บ่มีหยังเฮ็ดเราก็มาเฮ็ดคลิปเล่นคลิปรีวิวห้องรีวิวบ้านนี่ให้เบิ่งเนาะค่ะ เนาะมื้อนี้ก็ไปแล้วจ้า อันยอง